อ่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ สวม
มาพ้อกันอีกแล้วกับช่างหน่อยช่างแต่งมื้อนี้มางาน DIY ท่อ pvc พี่น้องแล้วก็ขอต่อ สามทางพี่น้องขอต่อสามทางแล้วก็ตะกร้า ตะมุตะมิพี่น้องมื้อนี้จะมา DIY เฮ็ดเป็น ชั้นวางของสามชั้นเก๋ๆพี่น้องอ่ะบ่ต้องว่าหลายใหญ่ห่างจัดไปพี่น้องอ่ะลุยเลยก่อนอื่นเฮาจะเอาท่อ กอกทรายแล้วก็ไปร่นให้มันเป็นโค้งพี่น้อง มา ปึ๊บ กระทุ้งให้มันแน่น แล้วก็เฮาก็จะปิดหัวท้ายพี่น้อง แล้วก็จะเอาไปร่นไฟพี่น้องเฮาจะกอกทั้งหมดสองท่อนพี่น้องแล้วก็เอาไปร่นไฟไป
นะ ก็จะดัดโค้งปุ๊บ
มาพี่น้องถึงขั้นตอนประกอบ ยี่สิบเก้าเส้นสองท่อนแล้วก็ ยี่สิบสามเส้นสองท่อนพี่น้องตัวนี้ ใส่เศษมันต่อเอาพี่น้องมาประกอบ ประกอบยี่สิบสามเส้น ปึ๊บ แล้วก็ยี่สิบเก้าเส้น ต่อเข้าไป ปึ๊บ อ่ะลักษณะอย่างสิปึ๊บโค้งตัวยูนี่ปึ๊บ อ่ะที่เขาดัดแล้ว เคาะไป
เข้าไป
ตอนนี้ ตัวนี้เขาจะวัด กึ่งกลาง กึ่งกลางหกสิบเซนก็คือสามสิบเซน นะ เขาก็จะตัดสามสิบเซน ตัดสามสิบเซนอ่ะ ปึ๊บ มือนี้ อ่ะ จากนี้ก็มาเทียบ เทียบปึ๊บ ขีด ขีดให้มันเท่ากัน อ่ะ ขีดไว้ปึ๊บมาตัด
สวมปุ๊บ อืม โอ้ที่ยี่สิบสามเส้นครับประกอบปุ๊บขอ ปุ๊บ
เอามาต่อ ล่นไฟต่อ ให้มีเป็นของงอกอ่ะปึ๊บกวางสิพี่น้อง อ่ะ ฮะ พอได้ลักษณะนี้ปึ๊บ ประมาณนี้เขาจะเฮ็ดเป็นสามชั้นพี่น้องตัวนี้ก็จะวัดขึ้นมา ยี่สิบสามเส้นยี่สิบสามเส้น แล้วก็ขีดไว้ ขีดไว้ อ่ะตอนนี้เขาก็จะตัด
ปึ๊บนะ
ยี่สิบสามเส้นตอกตอก งอไป
ปึ๊บ อืม
ปึ๊บ ตัวนี้ก็คือกัน ยี่สิบสามเส้น ตอก
ปึ๊บ ตอก ตัวนี้ก็คือกัน ดัดมาปึ๊บ
ง่ายเลยพี่น้อง ว่างปึ๊บ สีฟ้าลงข้างล่างปึ๊บ สีชมพู สั่นสอง ปึ๊บนะ แล้วก็สี เหลือง
ดึงปึ๊บ
ปึ๊บอ่ะ เคมันท้ายตัดหนวดมันออกพี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง นี่ก็เป็นอีกวิธีการพี่น้อง DIY สั้นว่างของจากตะกร้าตุมุติมิพี่น้องสามสีพี่น้องโค้งท่อ pvc คือเก่าพี่น้องงาน DIY บ่มีสูตรเฉพาะพี่น้องสร้างหน่อยสร้างแต่งจัดให้แจ๋ว